ว้าวว้าวสวัสดีค่ะ <laughs> เนื่องจากว่าฝนยังไม่หยุดตกนะคะ ก็เลย หาเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยมาคุยดีกว่า เพราะว่าเอก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เอจอหัวว่า เจาะจอหัว Facebook <laughs> ไม่ใช่จอหัวตัวเองนะ D I H นะคะ เป็นธุรกิจม้ามืดในยุคนี้จริงไหมนะคะ เชื่อว่าจะมีหลายคนที่เข้ามาดูเอหลังจากที่เอไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปล่าสุดอ่ะ พบว่ามีการเข้าถึงสามร้อยกว่านะคะ แล้วก็ดูจริงๆน่ะ เอมองว่าแค่มาดูจริงๆจากต้นจนจบอ่ะ แค่สิบกว่าคนเนี่ย เอก็ถือว่าเป็น ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เอพยายามหาข้อมูลหาเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เพจไทยบ้าน The Series Healthy by เอนะคะ เพราะว่าเอรวบรวม หลากแนวนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราทุกคนดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมามา คุยเรื่องธุรกิจก่อนอื่นนะคะ ก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะติดฝนอาจจะติดพายุจริงๆ เอก็ติดพายุนั่นแหละ เอก็เลยมีเรื่องมาเล่านะคะ <laughs> กะว่าฝนตก เอ้ยไม่ใช่ฝนหยุดตกแล้วถึงจะมาไลฟ์สดนะคะ เนื่องจากตั้งโปรแกรมให้กับตัวเองว่า ส่วนใหญ่เอก็เดินทางตลอด แต่ว่าคืออย่างน้อยถ้าเอมีเวลาเอก็จะมาไลฟ์สดเป็นข้อมูลนะคะ เรามาเริ่มเรื่องของเรานะคะ วันนี้เอค้นพบ จริงๆอ่ะเรารู้แหละ แต่เอเชื่อว่ายังมีหลายคนยังไม่ยังไม่เห็นเรื่องนี้นะคะคำว่า D I H คือ Do it your health นะคะ การทำเพื่อสุขภาพของตัวคุณเอง มันคือธุรกิจแนวนี้ที่มันอยู่ในยุค โควิด ยุคปัจจุบันยุคอะไรที่ใส่ใจก็เน้นในเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าล่าสุดข่าว ล่ามของซาอุใช่ไหมคะที่ที่มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชวิถีเมื่อตอนเที่ยงวันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็คุณหมอก็จะมีการแถลงข่าวแล้วนะคะ ก็ดังนั้นให้พวกเราระมัดระวังระแวดระวัยนะคะ ในเรื่องของการ สร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันในเรื่องนี้ อ่ะ เอ๋เพิ่งมาเข้าใจคำว่า D I H นะคะนะออกภาษาออกภาษานิดนึงนะคะ Do it your health การทำเพื่อสุขภาพเรานี่แหละมันสร้างเป็นธุรกิจได้ ดังนั้นยิ่งยิ่งเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยเรายิ่งเห็นเลยว่าธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมาแรง มันก็เลยมีคนหลากหลายไอเดียในการที่จะพยายามทำเรื่องนี้ แล้ว เอเห็นนะมีหลายๆคนก็พยายามเลียนแบบเอบุ้ยไม่ใช่ <laughs> จริงๆจริงๆมันมีการ เอ่อคือสไตล์เอเป็นยังไงเอก็ทำอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เอาไปก๊อปปี้นะคะ แต่ ก๊อปปี้อ่ะท่าทางหรือก๊อปปี้วิธีการมันอาจจะได้นะ แต่เนื้อแท้ มันจะไม่ได้ถ้า คุณไม่ in love กับธุรกิจที่คุณทำจริงๆอ่ะมาเรื่องของเราต่อนะคะ <laughs> เนื่องจากว่า เราจะเห็นว่า ธุรกิจ ส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเป็นของ มันมันเขาเรียกว่าอะไรอะ Gen Y ใครๆก็บอกว่า Gen Y Gen Gen Y Generation Y ที่เป็นยุค กุมชะตาโลกเนี่ย ทำไมถึงถึงบอกว่า Gen Y เขากุมชะตาโลก เพราะเขา จะใส่ใจในเรื่องมันไม่มันไม่เชิงใส่ใจนะ แต่เขามีวิถีในยุค ไอ ที ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เช่นลูกๆพอเกิดโควิดเนี่ยเขาก็ทำงานผ่าน ผ่านมือถือผ่าน ซูมผ่านอะไรกันเหมือนเหมือนพวกเราทำงานทุกวันทุกวันนี้แหละค่ะ เหมือนที่เกิดวิกฤตมา ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า Gen Y ไม่ ในยุคนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเกิดพศไหนนะ แต่วิถีหรือไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นน่ะ คุณก็อาจจะเนี่ย Gen Y Gen Y <laughs> หน้าตาหน้าตานะคะ ก็ธุรกิจม้ามืดอย่างไรนะคะ เรื่องแรกเลยที่เอกศึกษามาก็คือว่า เขาบอกว่า functional food ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพมาแรง จะสังเกตไหมว่า ในยุคก่อนๆเนี่ยตามร้านอาหารเนี่ยเราจะไม่เห็นว่ามีข้าวไรเบอรี่ มีข้าวกล้อง มี สลัด มีอะไรอย่างเงี้ย หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ มันเหมือนกับใส่ใจในเรื่องสุขภาพ มันจะขายดีเป็นพิเศษอ่า ดังนั้นเนี่ย ใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของอาหารในเรื่องเอ่ออย่างอย่างเพื่อนเพื่อนเอ๋เนี่ย ขายอาหารทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่กับข้าวอะไรที่เกี่ยวกับการที่กินแล้ว ไม่ไปสะสมไขมัน ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด ไม่ ค่าไตรกลีเซอไรด์ไม่สูงอ่ะว่าไปนะคะ เขาก็จะขายดีมากนะคะ ดังนั้น หรือแม้แต่การทำอาหารเป็นกล่องเป็นเป็นตามสั่งใน Food Panda มันก็จะมีเนาะลูกค้าประจำ Food Panda นะคะ วันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่เราเห็นในยุค โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าอาหารเพื่อสุขภาพจะขายดีมากนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของฟิตเนส แต่พอเจอวิกฤตนี่ก็ก็ fail เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของฟิตเนส เพราะว่า มันก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับฟิตเนส อะไรที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย อุปกรณ์โน่นนี่นั่นดันขายดี หรือแม้แต่คอร์สในฟิตเนสเนี่ย มันก็มีแบบ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเอก็เคยเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะคะที่อุบลนะคะในการที่ออกกำลังกายในช่วงหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ให้เรารู้ไว้ก่อนเลยอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพยังไงมันก็ได้แต่เอกำลังแยกแยกจำแนกให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างนะคะเรื่องที่สามความสวยความงามมันก็ยัง คนให้ความสนใจเรื่องนี้อยู่ดี หลายๆคนไปเปิดคลินิกในการทำ ปากทำ หน้าเรียวทำตาสองชั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นแนวทางของเขาแนวความชอบของเขาที่เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมันเป็นอีกแนวทางหนึ่งเพราะคนบนโลกใบนี้ ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนยังต้องการความสวยความงามอืมอ่าเหมือนเอเอจะห้าสิบแล้วเอก็ยังอยากสวยแน่ <laughs> เออใครที่เข้ามาฟังเอทักเอมานะคะเพราะว่าเอมองไม่เห็นนะคะว่าใครเข้ามาดูบ้างนะคะ เรื่องที่สี่เป็นธุรกิจอีกแนวหนึ่งนะคะเอก็เนื่องจากว่าที่ปรึกษาเอก็เพิ่ง โพสต์ การท่องเที่ยวหรืออะไรมากเนี่ยแต่สิ่งที่มากกว่านั้นที่เราเห็นเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุบล เราหรือหลายๆที่ที่เอผ่านมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าที่เขาเรียกว่าธุรกิจ Healing Vacation เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวที่เสริมในเรื่องสุขภาพนะคะมีพื้นที่ในการวิ่งมีพื้นที่ในการปั่นจักรยานพายเรือหรือแข่งเรือหรืออะไรก็ก็ว่าไปนะคะมันก็เลยทำให้ เราเห็นความเป็นไปได้ว่า ถ้าเรามีพื้นที่ถ้าเรามีที่ไร่ที่นาที่สวน หรือภูเขาหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะเราก็สามารถจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ได้ก็สร้างมูลค่าสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้อย่างนี้นะคะ เรื่องที่ห้าคือ Mind Tracker อ่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับเอนะคะเพราะว่า Mind Tracker คือเครื่องมือติดตาม อารมณ์ประจำวันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเราอารมณ์เป็นแบบไหนเนี่ย คือเครื่องมือนี้มาช่วยจับสัญญาณอันตรายของอารมณ์นะคะแต่จริงๆอ่ะถ้า ถ้าเรา ฝึกปรือเนี่ยมันมันก็จะได้ในส่วนตัวเราในระดับหนึ่งแต่ก็นั่นแหละเราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีข้อโต้แย้งอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีอ่าอ่าอย่างเรามีตัวเนี้ย เอ่อ smart smart watch นะคะ มันก็จะเช็คให้เราว่าเอ้ยเมื่อคืนเรานอนหลับลึก deep sleep เนี่ย กี่ชั่วโมง คือถ้าวันไหนตื่นขึ้นมาแล้วงัวเงียงัวเงียให้เราคิดไว้เลยว่าเอ้ยเรากินอะไรมื้อค่ำ ก่อนจะนอนเราเรากินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางวันที่เรานอนหลับไม่สนิทบางวันที่เรานอนหลับสนิทแล้วตื่นขึ้นมาเราสดชื่น ดังนั้นเครื่องมือเหล่านี้นะคะห้าเรื่องเนี่ยที่มันมาพร้อมกับธุรกิจในยุคโควิดเนี้ยมันจำเป็นที่พวกเราทุกคนต้องเรียนรู้นะคะโดยเฉพาะเอมองว่า จริงๆแล้ว ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันมีธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพยังไงมันก็เติบโตขึ้น แต่ มันจะเติบโตในระยะยาวได้ขนาดไหนมันก็จะมีที่มาที่ไป อีกมากมายที่ที่เราต้องเรียนรู้นะคะดังนั้นสรุปแล้วนะคะธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพ เป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเราก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ได้หาความรู้ว่าใครถนัดแบบไหนบางคนอาจจะถนัดในในเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพบางคนอาจจะถนัดในเรื่อง การทำอาหารเพื่อสุขภาพมันก็เป็นกลยุทธ์ของแต่ละคนในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินนะคะก็เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาฟังเพจนี้จะได้รับประโยชน์แล้วก็เข้าใจความหมายของคำว่า ดิ นะคะ D I H นะคะ Do it your health นะคะเพื่อสุขภาพของตัวคุณเองอ่ะยังไงคุณก็สามารถทำเงินได้เหมือนที่บอกอ่ะ คุณจะรู้เรื่องไหนแล้วสามารถทำเงินได้ปรึกษาเอได้นะคะเพราะว่าไม่มีอะไรที่เรา เก่งมาก่อน แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องกล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่เอโพสต์ไปเมื่อเช้าเก่งกับกล้า อย่างไรแล้วความกล้าต้องมาก่อนเมื่อเรามีความอยากที่มากพอเพราะเอไม่ต้องการมีชีวิตเหมือนเดิมแต่เอต้องการมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเอก็เลยพยายามเรียนรู้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้นะคะสำคัญที่สุดก็คือวันนี้เอเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลัง ทำมาหากินอยู่จะเข้าใจแนวทางของโลกยุคนี้ว่าสิ่งที่เราจะจับต้องและทำเป็นธุรกิจได้มันก็คือธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพแต่เป็นธุรกิจไหนนั้นสามารถปรึกษาเอหลังไมค์ได้แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะขอบคุณทุกคนที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเชื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้นะคะก็สรุปนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพ ล้วน พัฒนาต่อยอดเป็นธุรกิจ long term ระยะยาวได้ทั้งหมดเลยส่วนเราจำเป็นต้องเรียนรู้แล้วก็กล้าที่จะพัฒนาตัวเองเชื่อว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาฟังเพจไทยบ้าน The Series Healthy by A นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝนตกแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดนะคะแต่เราก็ไม่หยุดในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำสิ่งต่างๆเราจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานไปพร้อมๆกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเชื่อว่าสิ่งดีๆนี้จะมีให้กับทุกคนในคลิปหน้าต่อไปนะคะ <laughs> ฝนตกไม่หยุดเลยตื่นเต้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ